พระผงพรายกุมารของครูบากฤษณะองค์นี้เป็นพระยุคต้น ที่หายากมาก ในทำเนียบวัตถุมงคลของครูบากฤษณะ กุมารทองพิมพ์วัดซับย้อย ชุดสอง เนื้อดำ มีผงถ้ำ จาก ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและผงใบลาน จากคัมภีร์ที่ครูบากฤษณะได้ทำเป็นผงใน ปี 2544 จึงเป็น พระยุคต้นของครูบากฤษณะ แล้วกุมารทองค่อนข้างหายาก ในหมวดหมู่ ทำเนียบวัตถุมงคลของครูบากฤษณะที่จะมีเทพพมรจำแรงมากมาย และพวกสาลิกาดง แต่กุมารทองก็จะเป็นที่หายากสุด จาก เจ้าแห่งวิชาธีรยาน และเทพพมรจำแรงหมายถึงว่าครูบากฤษณะ เป็นเจ้าวิชา ธีรยานที่ได้เรียนจากครูบาอาจารย์ท่าน ครูบากฤษณะอินทวันโน แห่งวัดป่ามหาวัน นอกจากนี้ครูบากฤษณะได้ผสมผงกรรมฐาน ผงใบลานผงไพรกุมารแล้วไปอุด ฝังพลอยเสกมหาโภคทรัพย์ สำหรับดึงดูดความร่ำรวยและโภคทรัพย์ทั้งหลาย แล้วก็จะมีสแตมป์ของวัด ปั๊มอยู่ด้านหลัง รุ่นสองได้ออกมาในปี 2544 5 ปีหลังรุ่นแรกซึ่ง ออกในปี 2539 รุ่นแรกมี บล็อกแม่พิมพ์ ที่ทำด้วยพระอาจารย์อีดแห่งวัดซับย้อย แล้วบล็อกแม่บล็อกพิมพ์แห่งรุ่นสอง ได้ถูกสร้างด้วยอาจารย์ชนนแห่งพิษณุโลก ซึ่งได้เอามา สู่วัดป่ามหาวัน ขอทูลขอ ครูบากฤษณะ ที่จะสร้างแล้วปลุกเสก สำหรับลูกศิษย์ของท่าน รุ่นนี้จึงถูกสร้างด้วยเมตตาของครูบากฤษณะ แล้วถูกสร้างในผงต่างๆ เช่น ผงขาว ที่เป็นผงพรายกุมารล้วน แล้วผงพุทธคุณ แล้วผงสีน้ำตาลที่มีผงว่านต่างๆ และผงดำที่มีผงใบลาน และดินศักดิ์สิทธิ์จากถ้ำต่างๆ ซึ่งต่างจากรุ่นแรกที่จะสร้างในสีแดง ขาวกับดำอย่างเดียว กุมารทองพิมพ์วัดซับย้อย วัดซับย้อย ได้มี3รุ่นร่วมกัน รุ่นแรกปี2539 บล็อกแม่พิมพ์สร้างโดยพระอาจารย์อีด รุ่น2 2544 แม่บล็อกพิมพ์บล็อกแม่พิมพ์สร้างโดยอาจารย์ชนน แล้วรุ่น3ที่มาหลังรุ่นนี้มีบล็อกแม่พิมพ์สร้างด้วยอาจารย์คิม ที่วัดป่ามหาวันโดยตรงสำหรับครูบากฤษณะโดยตรง ด้วยคำสั่งของครูบาเอง ทั้ง3รุ่นหายากมาก เราเป็นที่ยกย่องสำหรับพุทธคุณที่มีอยู่จากลูกศิษย์ทั้งหลาย และเป็นที่แสวงหากันอย่างมากอยู่ แล้วมีราคาค่อนข้างสูง เพราะประสบการณ์มากมีประสบการณ์มากในรุ่นนี้ จากลูกศิษย์ที่ได้ห้อยแล้วได้มีการเปลี่ยนชีวิตอย่างมากมาย แล้วดีขึ้นและคนที่ถูกหวย แล้วคนที่ชีวิตเปลี่ยนจากจนเป็นรวยโดยรวดเร็ว ก็เลยทำให้รุ่นนี้ดังมาก รุ่น2กับรุ่น3มวลสารก็ดูต่างจากรุ่นแรก ว่ารุ่นแรกก็มีมวลสารที่ดูนุ่มกว่า แล้วมันหนากว่า แล้วดูเป็นเหลี่ยมมากกว่า รุ่น2กับรุ่น3ก็บางกว่า แล้วมวลสารมันก็แข็งแน่นกว่า แล้วเนียนกว่า แต่รุ่นแรกมันก็หายากกว่า ยากที่สุด แล้วมีราคาสูงมากๆ